สวัสดีครับ พ่อใหญ่สำริดรักต่างวัยนะครับ ตอนนี้มาอยู่ในสวนยาง อีกสวนหนึ่งนะครับ <laughs> ขี่รถพ่วงนะครับ ไปเก็บขี้ยาง โอ้โห โอ้ จุ่มหนึ่ง เพิ่นน่ะ อาจจะขี่รถขึ้นไปนำเพิ่นนะครับ อาจจะกลับรถสู่เบิ่ง กลับกล้องสู่เบิ่ง เพิ่นนะครับ จิ้ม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 ขึ้นพุ่น ใช้รถไถคูโบต้าลากขึ้นไป จะไปเก็บขี้ยาง โอ้ ก็เป็นคนย่างก็คัก แต่ว่าบ่สั้นส่ำไอ้ตัวเมื่อวานเนาะครับ เนี่ย ยางเต็มโปะ บ่กองไม่แจก มินตาย่างกันไปก่อนแล้ว โอ้ย ครับ แม่กับมินตากับแม่กับแตงโม
ถ่ายคลิปว่าเอเชียเลย
นี่ครับ ยางสวนนี่ประมาณ 1,800 หรือ 1,900 ต้นนะครับ โอ้ รถไถนี่มันแฮงเนาะ รถไถ
ร้านเล่น
ก็คักเลยครับผม
ฮะ
มาดูวิถีชีวิตของชาวรับจ้างกรีดยางนะครับ ผู้มารับจ้างกันซ้ำนี่นะครับ ก็คือเป็นคนงานกรีดยาง กรีดแล้วก็แบ่งกัน แต่ว่าส่วนคักอีหลีก็คือเจ้าของไฮ่แล้ว โอ้ย คักอีหลี มาถึงแล้วตรงนี้ ย่าง คือย่างมาก่อน คือเหมือนย่างมาก่อน เมื่อยก่อน อันนี้บ่ได้ย่าง ผู้ว่ารถที่ขึ้นมาอยู่ ขี่รถขึ้นมาเลย <laughs> อะ เมื่อยบ่
บ่เมื่อย
ย่างขึ้นมาบ่เมื่อยบ่ โอ้ เพิ่นเพิ่มพลังงานมาใหม่ๆ เด้
สบายดี
ครับ ยังเป็นจั่งใดย่างก่อน
ย่างก่อน โอ้ย
คือบ่ท่าขี่รถ
บ่อยากขี่
<laughs> มันขี่รถ เขาเอิ้นนะ รถพ่วงนะ หรือไอ้รถลากนะครับ ครับ มันอันเอารถไถนาเอิ้นรถอีแต๊ก อันนี้รถอีไถเนาะ
เจ้าได้ขี่รถนะ มันราคาแพงนะ
อ้าว รถราคาล้านนี่ครับ บ่แม่นธรรมดาเด้นะครับ คันเห็นว่าจังซี่ นี่ล่ะ ซื้อมาทำเงินอย่างเดียวเด้นี่
หาเงินอย่างเดียวเนาะ
แม่น แก่เงิน ซื้อมาหาเงิน
ซื้อมาแก่เงินนี่
มื้อนี้มาอีกสวนหนึ่งนะครับ อีกสวนนี่ว่าสวนใหญ่นะครับ สวนประมาณ 1,900 นะครับ สวนเนี่ย อีกสวนหนึ่งไปไส ไปถามแตงโม นี่ไปนี่ใกล้ๆ นี่ว่าซั่น <laughs> ไปใกล้ๆนี่ <laughs> ประมาณ บ่แม่น
จักกิโล
บ่ได้เบิ่งเข็มให้หลักไอ้นั่นเลขแต่ว่ากะด้วยสายตาก็สิประมาณ บ่เป็น10อยู่บ่ ประมาณ10กิโลได้ โอ้ยุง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 มาบินเดี๋ยวขออนุญาตทายากันยุงก่อนนะครับ
เออจะเอามาอยู่เนาะเออค่อยทาได้ซะนะ
เอามาอยู่ ทายากันยุงก่อน
ไปเก็บยางแล้วบัดนี้
เตรียมหยังแน่ล่ะ
พาแม่มาเก็บยาง
เอาแม่
อันนี้มันอันเกาะอันถุง
ก็เป๋าก็ถุงปุ๋ย
แม่นอันนี้มันอันนี้
อันนี้ก็ขี้
ก็ขี้ยาง
<laughs>
แต่ว่าแม่ว่าบ่ใส่อันนี้ใส่มันมักเฮ็ดอันขี้ยางมันเหี่ย
อ๋อ
มันมักหลุด มันมักหลุดจากเป๋า
โอ้เฮ็ดบ่เซียนคือเพิ่น
อืม
ไปละทั้งพุ่นนะครับ มื้อนี้ก็สิมีการมาเอาแฮงกันคือเก่า ทั้งพวกเอื้อยเอื้อยอ้ายๆเพิ่นบ่ทันได้
ยังบ่ทันมาเถื่อ
บ่ทันได้มาฮอดนะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เบิ่งเวลาก่อน เพิ่นว่าถ้าเก็บสองคนก็จะประมาณ4ชั่วโมง ถ้าเก็บ หลายคนก็จะเร็วกว่านั้นคือเมื่อวานก็บ่ได้ใช้เวลาหลายเนาะ
แม่นโคตรหลาย
ยังไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จ
แม่น
แต่มันสำหรับ พ่อใหญ่สำเร็จมันคือยากเวลาพุ่นเบิ่งดู พูนนะครับ ลงไปจิ้มปิ้มอันนี้เข้าอยู่เกือบหลังเขาแล้ว อันนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ย เอา
9โมง 19 นาที
9 โมง 19นาทีนะครับ
ไป
ไปละ
บัดนี้
พ่อใหญ่สำลีสิพาเบิ่งเด้อบ่แม่นอันมาเฮ็ดซอยเพิ่นเด้ มาดูวิถีชีวิต ของการ ทำงานอีกงานหนึ่ง ไปเอาข้างไปเอาไอ้ด้านไกลมา
ไปเก็บทั้งพุ่นมา
เก็บแล้วก็สิมาเอามาเทนี่นะครับ เอามาเท นี่ก็ขนขึ้นรถ แล้วก็พูนทางหน้านะครับ ขึ้นมาตั้งบักไก่นะครับสวน ไอ้ ป่ายางนะครับ ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับนี่ ต้นเล็กก็มีปลูกมือเดียวกันนี่ บ่กรีดซ้ำต้นนี้ยังบ่กรีด ก็กรีดน้อยๆบ่ออกเศร้ากรีดซ้ำ ก็มีต้นใกล้ๆกันนี่ครับว่าน่ะ
มูเจ้าหาตาแหละ
เต็มโปะ เฮ็ดบ่ออกบ่
กูฮะ
ก็ออกกำลังกายนะครับเมื่อวานเนี่ย ผมมาย่างโอ้เมื่อยนะครับเมื่อย
เอาหมดจะเจ้าจะเป็นแถว
แต่ว่าหลังจากนอนตื่นขึ้น นอนตื่นขึ้นรู้สึกว่าสบายนะครับสบายเนื้อสบายตัว มันเป็นการได้ออกกำลังกายนะครับ แคลอรี่ก็ ฟาดไปหลายแคลอรี่เมื่อวานเนี่ย การเดินก็ทะลุเป้าทั้งเบิด นะครับ มันนะขาว วันวันเป็นแวนใช่ล่ะ อ๋อลงนี่
มาเต็มกว้างออก
ลงไปพุ่นอีกนะครับ สวนที่น้องแตงโมมาเก็บนะครับ
โอ้ แต่เอาหนุ่มข้างในด้วยนะหรอ
กับพี่น้องทั้งมาจากทางไอ้พุ้นละ ทางไชยบุรีนะครับ ต้นออกดีก็ซุ่มเต็มโป ล้นโป โปที่สองก็เต็ม
แต่นั่นกล้วยก็เสียบหญ้า
เรื่องแม่เฒ่า
ตอนนี้มันกล้วยอ่ะ
แม่เฒ่าก็ยังหนุ่มอยู่ หนุ่มกว่าลูกเขยอยู่ <laughs> เกือบ 10 ปี
ป้าโถ ก้อนมันใหญ่ๆ เต้าหู้อ่ะ
ป้าเธอ เอาไปแกงไหม
กินได้อยู่บ่
เอ้า สวนเฮาจากไส จากอันห้องห้วยนี่บ่ เอาเจ้า อันทั้งพุ่นเจ้าเอาหรือบ่
เอาเลยดิ เร็วบ่
เร็วเร็ว ครับ เป็นแถว เป็นแถวนะครับ ผู้ละแถว ผู้ละแถวกันไป
เร็วอยู่เนาะ
นี่เพิ่นว่าเฮาเฮ็ดหยัง มันบ่เป็นแต่ทีแรกดอก
อันนี้เอาแต่มืออันนั้นเด้ บ่มีอันนั้นเด้
เอามือแกะเอา
เออ
โอ้ ขอบ่มี
แม่น
อ๋อ ป้าโธ่ เซียนแล้ว เซียนแล้ว อ่อนซ้อนป่ายางเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ พุ่น ลงไปต่ำๆ
เฮ้ยเนี่ย
แตงโมอยู่พุ่น โอ้ย ย่านตั้งแต่ของเคี้ยล่มละ
เบิ่งก้อนนี่ให้ไง
ฮะ ต้นมันใหญ่ มันได้สองโปเด้
ได้สองโป
อันอยู่ในหั้นก็เกือบเต็มนะ
อันนี้มันมีแต่น้ำอันนี้
สิลงพามาส่องเบิ่งทางนี้ โอ้ ต้นใหญ่ อันนั้นก็สอง ที่ได้เต็มสองโปก็มีหลายต้นเด้ นี่ก็เต็มสองโปนี่ พุ่น ทางพุ่นแตงโม อันอื่น นำแตงโมเพิ่นก็สองโปคือกัน อ๋อ พุ่นหนึ่งอยู่ทางพุ่น รอซุมเอื้อยซุมอ้ายยังเดินทางมาบ่ทันได้ฮอดนะครับ มาเก็บซอยกัน เอาแฮงกันเนาะครับ เอาแฮงกันคราวเดียวก็แล้ว ก็ได้เอาไปชั่งกิโล ไปชั่งกิโล โอ้ ยางงาม ยางงาม ม่วนบ่แตงโม ม่วน มื้อนี้เป็นมื้อที่เยี่ยมที่สุดบ่ <laughs> เอ้ย สิได้เป็นอาซ้อตัวนี่ มื้อจักหน่อยนี่ <laughs> ได้เป็นอาซ้อ อาชีพไหนก็ดีเบิดนะครับผม เพราะว่าเฮาจะมาเฮ็ดคือกันบ่ได้นะครับ จะมีความสามารถเท่ากันไม่ได้ คือผม
แต่ว่า โอ้ นอนเลย
เบิ่ง <laughs> นี่นาง มันก็สั้นเติบอยู่เด้ เนาะ พุ้น พุ้นขึ้นพุ้น แม่เฒ่าขึ้นไปฮอดพุ้นละ โอ้ เก่งคัก อันนี้บ่เป่าไปหอบมาเลยติ โอ้ ยุงนะครับ ยุง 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 ผู้ใดมีสวนยางนะครับ มีสวนยาง มีไฮ่ยางเนี่ย ไปออกรถเด้อ ไปออกรถ เอ้ย คันงามๆ สี่ประตูงามๆ มาขี่นี่เขาบ่ได้ถามหาคนค้ำประกันนะครับ เพราะว่ามีสวนยางนี่ เขาบ่ได้ถามหาคนค้ำประกัน เพราะว่ามันมีรายได้ตลอดปี ว่าเจ้าสิพอมีเงินส่งงวดบ่ว่าซั่น ไม่ต้องถามถึงนะครับ คนขายรถเขาจะบ่ได้ถามหยังเลยนะครับ มั่นใจนะครับ มีสวนยางแบบนี้ที่ยิ่งแบบนี้ละ รายได้ต่อเดือนเด้ บาดนี้ อันนี้ ต่อไปนี่จะ 9 มื้อบ่แตงโม 9 วันนะครับ 9 วัน 9 วันเป็นเงินนะครับ 9 มื้อได้ขายนะครับ ได้มาเก็บยางแบบนี้ล่ะ นี่เก็บยางแบบเนี้ย อันนี้มันหล่นนะครับ ตัวนี้มันหล่น นั่น คันผู้เฮ็ดบ่เป็นบ่นั่น เฮาบ่ได้คิดพ้อเด้ว่าสิเฮ็ดแบบนั้น อ่ะ จั่งค่อยเบิ่งต่อนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่เฒ่านะครับ อันนี้ เบิ่งแม่เฒ่า เบิ่งถ้วยยางนะครับ เต็มหม้อกอกแม่แกกนะ ก็สวนฮอดนี่นะครับ เนี่ย ตรงที่แบ่งเขตด้วยคลองน้ำไหลนี่แหละครับ คลองน้ำไหล ไปทางพุ้นจะเป็นอีกสวนของเจ้าหนึ่ง พุ้นเถียงนาเพิ่นนะครับ เถียงนาเถียงไฮ่เขาเจ้า ยังเฮ็ดแฮงคล่องเนี่ย คือบ่นอนแข้งไว้
โป๊ะเลย เต็มโป๊ะเลยเนี่ย
บ่ คือบ่งุ้มโปนไว้ <laughs> โอ้ ออกง่ายเนาะ เอา มันมีอีกอยู่เด้นะ คือก้นมัน อ๋อ ฮะ เอ้ย มันขึ้นไปพุ้นนะครับ เป็นสาย เป็นแถวไผแถวมันนะครับ เป็นไรม่วนบ่ ม่วนบ่ อยู่ได้อยู่แม่นบ่ อยู่ได้ มันได้เงินพร้อมนี่เนาะ โอ้ย จังที่เฮาจับอยู่นี่ เหม็นๆ นี่บ่แม่นธรรมดาเด้ เหม็น แต่มันเป็นเงินเนาะ เงิน <laughs> มาทดลองงานมื้อวานนี่นะครับ มื้อนี้ว่ามักแล้ว อีก 9 มื้อเจอกันกับไอ้การแกะกะโปนี่ พุ้นขึ้น ภายในขึ้นไปพุ้น เฮ้ยนะ อ่ะ มินตามาแล้ว เดี๋ยว ไปหามินตาบาดนี้ ได้เป๋าที่สองแล้วบ่เนี่ย
เป๋าที่สอง โอ้
โอ้ คือเก่งแท้วะ
แอวจนแอนหมดเลยอ่ะ
แอวแอนไปเลย โอ้ย แอวอ่อนดีเห็นบ่ ป๊าด
ป๊าด โถ เบิ่งโป๊ะนี่ ได้หมดสุต้นแบบนี้ อ้อ เป็นตารวยเนาะ นี่
ป๊าดโถ โป๊ะลิตรดิ โป๊ะใหญ่ โอ้โห
กวนบักใหญ่
โอ้ย
อันนี้จะว่าจักกิโลนี่
ประมาณบ่ต่ำกว่า 2 โล 2 โล
3 ได้อยู่
3 กิโลละ 30 กว่าบาทนะครับผม ขายมื้อวานเนี่ย
31 บาท
เออ กิโลละ 3 ตัวนี้ 339 ก็เกือบ 100 นะครับเมื่อกี้นี่ ปูนยังไปอีกนะครับ ปูนไปสุดสุดพุ้นละ แต่เขาจะลากจากนี่ขึ้นไป ไปหาหม่องรถจอดนะครับ รถเก็บขี้ยางจอดอยู่ เป็นตาสะออนนะครับ ถามว่าจะทำได้ไหม เฮา โอ้ย เฮากับคนคือกันนะครับ มันก็จะเหนื่อยตอนแรกนี่แหละ คือผมบ่ได้เฮ็ด ผมมาถ่ายคลิปอย่างเดียว ตอนเนี้ยนะครับ ถ่ายคลิปอย่างเดียว ย่างซื่อๆ ผมก็เมื่อยอยู่ แต่ว่าถ้าย่าง ถ้าผมมาย่างแบบนี้จะขอเวลาสักไม่เกิน 10 วัน
บริหารขาเนาะ
บริหารให้เฮาเอิ้นว่าปรับสภาพ หลังจากที่เฮาบ่ได้ใช้แรงงาน ถ้าใช้แรงงานเฮาก็ต้องเริ่มต้นแล้วเฮาสิแบบว่า เฮาสิมาโหมเลย มันบ่ได้ เฮาต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับผม
อันนี้เปิดหน้ายางแรกมันจะแกะยากนี่
ยางถ้วยแรกนะครับ นี่ฮอยกรีดก็กรีดประมาณนี้มานี่นะครับ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ประมาณห้า กรีดหนึ่งพักหนึ่งนะครับผม หนึ่งพักหนึ่งหรือหนึ่งพักสองนั่นแหละ เพราะว่ากรีดสองคนละบาดนี้ กรีดสวนนี้ ยามมื้อเช้ามาหยอดน้ำกรด มื้อแลงกรีดสวนนั้น ยามมื้อเช้าหยอดน้ำกรด มื้ออื่น มื้อฮือ ไปประมาณนั้นน่ะนะครับ วันต่อวัน โอ้ นี่ ถามว่ามันทางเรียบหรือไม่เรียบ นี่เบิ่งเอาเลยครับ นี่ถ้าผมตั้งกล้องตรงกับ ตั้ง 90 องศา ก็คือตั้งกล้องตรง มันได้ขึ้นประมาณนั้น อันนี้เพิ่นว่า โอ้ย สวนนี้บ่สั้นคือสวนเมื่อวานว่าซั่น สวนนี้หาบกว่าว่าซั่น <laughs> พี่น้อง สวนนี้หาบกว่า สวนนี้บ่เป็นเขา
ป๊าโทรมาเจอโพะ โพะเมื่อกี้ไง
โพะใหญ่
อู้
โอ้
อันนี้ซ้ำกับเมื่อกี้ละ
อ๋อ ประมาณ 3 โล เกือบ 100 เนาะ เฮ้ย ก็ได้ 100 ละ ตีว่าคนละ 100 ซะไป นะครับ
เบิ่งไหม ได้เบิดทุกต้นแบบนี้ เป็นตะรวยอะ
<laughs>
ได้สองกระสอบแล้วเด้บัดนี้ ไปแถวนี้อะ
อย่าถามผมเด้อ บ่ต้องคอมเมนต์ถาม เอ้า เจ้าคือบ่ลากถุงให้เมียเจ้า ว่าซั่นนะ
เออ
ก็อยากจะให้ดู อยากจะให้เบิ่งวิธีการแบบเต็มๆ เนาะ
แม่น
คันที่ผู้หนึ่งมาแกะ ผู้หนึ่งมาลากให้กัน โอ้ย บ่ทันกิน <laughs> พุ่นแม่เฒ่าฮอดพุ่นละ แต่ว่าเพิ่นผู้เฮ็ดประจำคือเซียนแล้ว คือกำลังอยู่โตแล้ว นั่นไง ย่างไวๆๆๆๆ คือสิบ่เมื่อยนี่ เมื่อยบ่พร บ่ อันบ่ โอ้ย คันให้พ่อใหญ่ทำฤทธิ์มากรีดนี่ มากรีดนี่ ใช้เวลากรีดจักชั่วโมงก่อ
ประมาณ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงกรีดแล้ว โอ้โห พี่น้อง 1,800 หรือ 900 เนาะ
ฝั่งนี้จะ ฝั่งนี้ 600 2 ชั่วโมง ฝั่งนั้น 900 3 ชั่วโมง
ทางนั้น 900 ทางนี้ 600 ก็ทั้งหมดก็คือ อ๋อ อันนี้ 2 ชั่วโมงแล้ว ฮาดย่างนะครับ บ่ต้องย่างกรีดดอกผม มาย่างซื่อๆ นี่ล่ะ แบบนี้ล่ะ ย่างซื่อๆ นี่ ปูน มินตาท่านทีลีพุ่น โอ้ เสียงอึ่ง นี่ครับ มันมีน้ำเนี่ย เอานี่โปหนึ่ง โอ้ เสียงอึ่ง เสียงอึ่ง ฝนตกแฮงเลยครับเมื่อคืนนี่ ตกแรงมากๆ ตกแฮงตกโดนนะครับ เอารถมากับข้ามภูข้ามเขามากทีแล้วครับ ลางหม่องกะชันทีลี่นะครับ ลางหม่องกะชันทีลี่ บัดยามลงก็ลงทีลี่ ค่อยไปค่อยมานะครับผม ทางเฮาบ่ชิน บ่ชันดอกพะนะ อ่ะ <laughs> บ่ชันดอก บ่ชันเพิ่นนี่นี่ เพิ่นย่างซุมื้อเพิ่นกะชิน ชินก็คือ มันก็เลยเป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกอย่างมันต้องมีความเคยชินนะครับ มีความเคยชิน อิสระนะครับ เป็นงานที่อิสระมากๆ อ่ะ จะขึ้นไปหามินตาบัดนี้ <laughs> ก็คงจะมาจบคลิปอยู่ที่เอาถุงมาเทไว้ตรงนี้แล้วเนาะ มันยาวนะครับ เดี๋ยวจังค่อยเป็น EP ต่อไปก็แล้วกัน เฮ็ดเป็นอยู่เด้ล่ะเนาะ
โอ้
ฮะ
แถวนี้อันต้น อันโป้บักใหญ่
โปใหญ่ มีแต่โปใหญ่ ต้นมันใหญ่เนาะ มีแต่ต้นโปละโลกว่าเด้เนาะ โปละโล 2 โล ถ้ามันหนักก็เอาขึ้นไปเทก่อน โอ้ คักคักคัก ถือว่าผมได้กำไรขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย กำไรในชีวิตที่ผมไม่เคยประสบนะครับ ผมบ่เคย
ไป เอาไปเทบัดนี้
อ่ะ ไปเท เอา เอา
<laughs>
<laughs> ภาษาเมียน ฟังบ่ออกดอก โอ้ย เมียผู้ข้าบ่แม่นขี้ร้ายเด้ครับพี่น้อง เก่งอยู่เด้นี่ <laughs> ผมขี่รถคันนี้แหละขึ้นมา <laughs> โอ้ แล้วเฮาก็มาเท ครับ มาเท ยามนั้นก็เอาถุงปุ๋ยมาใส่ เป็นถุง เป็นถุง ถุง ยามนั้นมันติดกันนะครับ ติดกันแล้วก็ไป อื้อหือ เป็นจั่งใดคือยังเสียงฮอกฮอกฮอกแต่
โอ้ โอ้ย พี่น้อง กว่าสิได้เงินน่ะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เด้อ
มันน้ำบ่ ได้จักเป่าไหม
ได้สองแล้ว
ได้สองแล้ว พูน คิมปิมอยู่พุ้นนะครับ แม่น เบิ่งดู เอายกขึ้นให้เบิ่ง พุ้น ต้องไป
แม่น
ซีกนี่ แล้วก็อีกฝั่งทางนั้นอีกนะครับ
แม่นละ
ประมาณ อันนี้ประมาณ 600 ต้น อีก อยู่สวนนั่น สวนที่เฮาผ่านมาอีก 900 ต้น แต่ว่าต้นนี้ยางใหญ่เนาะ
แม่น อันนี้มันเป็นสองฟาก ฟากละ 900 พอดี มันเป็นพันกว่า
1,800 ดีใจนำเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดได้ ดีใจที่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ คนที่ทำได้ต้องสุขภาพที่ดีนะครับ แข็งแรง สุขภาพดี แล้วก็ได้ออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่าหนักบ่ มันก็หนัก
นะ ให้พ่อใหญ่พายกระเป๋า
พายกระเป๋าให้เมียก่อนนะครับ เพราะผมบ่ได้ลาก อันนั้นเทิงลากเทิงพายกระเป๋า โอ้ย
อันนี้ก็หนักอยู่ดิ จะว่าจักกิโล
<laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ส่ำนี้ก่อน
แม่น
ไปมันยาวนะครับ 20 กว่านาทีแล้ว จะต่อเป็นอีก EP หนึ่งก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่พี่น้อง พี่น้องที่เพิ่นมาฮอด
แม่น
เพิ่นยังบ่มาฮอดเนาะ
แม่น
เฮาเปิดคลิปอยู่ที่เวลาเท่าไหร่นะ อัน 9 โมง 19 นาทีบ่
แม่น
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
9 โมง 41
อ๋อ 41 นะครับ ก็หยุดถ่ายไปแน่เป็นระยะนะครับ เอ้า เจอกันคลิปต่อไป ยาวๆ นะครับผม สวัสดีครับ
สบายดี